สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีนะคะ โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยเลขไมล์น้อยสามารถตรวจสอบได้ 100%เลยค่ะ วันนี้นะคะน้ำทิพย์จะพามาชมค่ะ รถสวยๆนะคะ อีกหนึ่งคันค่ะ ที่มาพร้อมชุดแต่งนะคะ แน่นๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเจ้า GR Sport ค่ะ ปี 2022 นะคะ ที่มาพร้อมเลขไมล์เพียง 17,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในราคาขายเพียง 1,699,000 บาทค่ะ หรือผ่อนเริ่มต้นที่ 28,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมมีการการันตีคุณภาพตัวถังและเลขไมล์ให้อีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาสวยๆ ตัดรับกับไฟ LED เต็มระบบ มาพร้อมกับสัญลักษณ์กาซูเรซิ่งโดดเด่น อีกทั้งคันนี้ยังมีกล้อง 360 องศารอบคัน ในส่วนของตัวกล้องหน้าจะอยู่ที่ด้านหน้านี้ สำหรับล้อแม็กคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ คันนี้นะคะล้อแม็กจะเป็นโทนสีดำขนาดขอบ 20 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางใหม่ 4 เส้นปี 2023 เลยค่ะ และต่อมานะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ ในส่วนของคาลิเปอร์ค่ะ เพราะคาลิเปอร์จะเป็นของ GR Sport สีแดงสดสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกคันนี้จะเป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ ที่ซ่อนอยู่ด้านข้างนี้ค่ะ เป็นแบบ Bird Eye View เลยนะคะ ตัวรถจะมีสัญลักษณ์ GR เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ จากตัว Legender ค่ะ ตัวที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ และรองรับ Keyless Smart Entry ด้วยค่ะ สภาพโดยรวมนะคะของรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ เหมาะสมมากๆกับการเป็นตัวท็อปนะคะของรุ่นเลยค่ะ ของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์จะสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ เป็นดีไซน์เฉพาะเลยนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ด้านล่างนี้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ คิ้วด้านท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Fortuner ค่ะ ตัวกล้องหลังนะคะ ก็จะซ่อนอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะสปอยเลอร์ค่ะ ก็จะเป็น two-tone นะคะ ตัวหลังคาจะเป็น black top หลังคาดำและตัดรับด้วยตัวสปอยเลอร์ด้านล่างจะเป็นสีขาวสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ และฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายคันนี้ก็ยังคงเป็นไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ภายในก็คือกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ตัวเบาะแถว 3 นะคะ ก็สามารถนะคะ พับแล้วก็เก็บทางด้านข้างเพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้เลยนะคะ ใครที่มองหารถ PPV ทรงสปอร์ตอยู่เนี่ย คันนี้ต้องแนะนำมากๆเลยค่ะ และอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะคะ รถคันนี้พิเศษสุดๆ คือทางเจ้าของเดิมนะคะ ได้มีการใส่ตัวโช้คนะคะของ Profender เพิ่มขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของตัวโช้คด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นของ Profender นะคะรุ่น OEM 2.5 Sub Tank เลยค่ะ และในส่วนของตัวโช้คด้านหลังนะคะ ก็เป็นของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ 2.0 Piggyback เลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ภายในหน้าห้องเครื่องนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด 2,800 ซีซี หรือกำลังแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้าเลยค่ะ ในความคงเดิมนะคะของตัวรถคันนี้ดูได้จากตัวหัวน็อตเลยนะคะ ว่าไม่มีการแกะเปลี่ยนหรือถอดใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคานแก้มซ้ายแก้มขวานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังเป็นกังวลใจค่ะ ทางเรายังมีใบการันตีออกให้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะคะ การันตีในส่วนของตัวถังและเลขไมล์ค่ะ ว่าไม่มีการตัดต่อตัวถังหรือว่าการกอเลขไมล์อย่างแน่นอนค่ะ และเรายังมีมาตรฐานนะคะว่าหากรถไม่สวยนะคะ ลูกค้าสามารถปฏิเสธการรับรถได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้พิเศษสุดๆนำทิปนะคะ จะพามาชมกันค่ะ ความคงเดิมของตัวถังรถคันนี้นะคะ ว่ามีความคงเดิมอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ กับความคงเดิมของเจ้า GR Sport คันนี้ค่ะ โดยที่เราจะวัดค่าสีนะคะ โดยที่มีเครื่องมือวัดสีนะคะ ที่ได้มาตรฐานค่ะสำหรับรถที่ไม่เคยทำสีนะคะ ค่าตรวจสีเฉลี่ยจะต้องไม่เกิน 150 ไมครอนนะคะ หรือว่าถ้าหากเกิน 150 ก็เท่ากับว่ารถคันนั้นทำสีมานั่นเองค่ะ มาค่ะ มาชมกันในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะคะ 91 นะคะ ตัวแก้มขวาค่ะ 96.6 นะคะ ตัวประตูค่ะ 98.0 นะคะ ต้องบอกเลยว่าละเอียดมากๆนะคะ 88.1 ค่ะ น้อยมากๆนะคะคันนี้ 82.7 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวสะโพกนะคะ สะโพกขวาค่ะ 88.7 นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ เรามาชมกันค่ะว่าค่าเท่าไหร่นะคะ 89.8 ค่ะ 94.6 นะคะ ตัวสะโพกซ้ายกันบ้างค่ะ 90 นะคะ 85.1 นะคะ เดี๋ยวลองด้านล่างบ้างนะคะ 89.8 ค่ะสำหรับเครื่องตรวจวัดอันนี้นะคะ จะได้มาตรฐานมากๆค่ะ 106 ค่ะ ก็ไม่เกิน 150 นะคะ มาแก้มซ้ายกันบ้างค่ะ 106 นะคะ 98.9 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าความคงเดิมเราตรวจกันให้เห็นกันแบบชัดเจนค่ะ และต่อไปเราไปชมในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยโทนสีดำดุดันนะคะ ตัดรับกับตัวลายเคฟล่านะคะ ที่ตกแต่งมาได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดรับกับผ้านะคะ ผ้าหนังอัลคันทาร่าค่ะ และในส่วนของตัวหัวหมอนนะคะ ก็จะมีลายปักค่ะ เป็น GR Sport นะคะ หรือ Gazoo Racing ขึ้นมาโดดเด่นมากๆค่ะ ตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ มาพร้อมกับ center mark นะคะ และตัวหนังค่ะ ก็จะตัดรับด้วยตัวด้ายสีแดงสวยๆค่ะ พร้อมมีสัญลักษณ์ GR Sport เด่นๆ ชัดๆ อย่างนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction ที่มาพร้อมกับปุ่มสวิตช์ต่างๆ ค่ะ ในส่วนของตัวปุ่มนะคะ ควบคุมเครื่องเสียง และก็ในส่วนของตัว Cruise Control ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าวิ่งมาน้อยมากๆค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 17,486 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
Wow.
ในส่วนของหน้าจอกลางค่ะ หน้าจอกลางจะเป็นระบบทัชสกรีนค่ะ ในส่วนของที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือกล้อง 360 องศาค่ะ ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยค่ะ และคันนี้ค่ะ ตัวแอร์นะคะ หรือเครื่องปรับอากาศก็คือจะแยกอิสระซ้ายขวาเลยค่ะ สามารถปรับได้นะคะ ในส่วนของตัวคนขับและผู้นั่งข้างคนขับเลยค่ะ คันนี้นะคะ ตัวหัวเกียร์เจ้าของเดิมจะเปลี่ยนตัว หุ้มเคฟล่ามาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆ ตัวระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ระบบ 6 สปีดเลยค่ะ ในส่วนของไฟแผนที่ก็ยังใช้งานได้นะคะ แจ่มชัดมากๆค่ะ อุปกรณ์ต่างๆก็คืออยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะ มีผ้าหลังคาก็คือสะอาดสะอ้านนะคะ ม่านบังแดดก็คืออยู่ในสภาพ สวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ เจ้า GR Sport คันนี้ค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจโชว์รูมโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี หรือโทรติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์โทรด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะน้ำทิพย์ขอลาไปก่อนค่ะ ขอฝากเจ้า GR คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ